หลวงปู่ดูลย์เผชิญควายป่าอาฆาต เรื่องราวจากประวัติของหลวงปู่ดูลย์อตุโลแห่งวัดบูรพารามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ดูลย์อตุโลท่านมีชื่อเดิมว่าดูลดีมากเกิดเมื่อวันที่สี่ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ที่บ้านปราสาทอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์โยมบิดาชื่อแดงดีมากโยมมารดาชื่อนางเงินดีมากท่านมีพี่น้องร่วมสายโลหิตเดียวกันห้าคนในวัยเด็กเด็กชายดูลดีมากอาศัยท้องถิ่นที่ทำกินวิ่งเล่นตามประสาซุกซนบ้างตามประสาเด็กๆเมื่อถึงวัยต้องเข้าศึกษาเล่าเรียนเด็กชายดูลจึงถูกส่งมาเล่าเรียนอาศัยวัดเป็นสถานศึกษาโดยมีพระในวัดเป็นผู้ให้ความรู้อบรมสั่งสอนซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับการศึกษาในยุคสมัยนั้นวิชาที่เล่าเรียนประกอบไปด้วยการเรียนการสอนทางโลกที่พอให้อ่านออกเขียนได้และศีลธรรมจรรยามารยาทอันควรประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในกรอบในเกณฑ์ไม่ประพฤติชั่วมัวเมาหลงผิดในทางมิชอบครั้นเมื่ออายุได้ยี่สิบสองปีนายดูลได้รับความเห็นดีเห็นชอบจากบิดามารดาให้บวชเรียนเยี่ยงบุรุษทั้งหลายที่สืบทอดกันมาครั้งบรรพบุรุษ นายดูลดีมากจึงได้เข้าพิธีอุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุที่วัดจุมพลสุทธาวาสตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์โดยมีพระครูวิมลศิลปรสทองเป็นพระอุปัชฌาย์พระครูบึกเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระครูฤทธิ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ท่านได้รับฉายาทางธรรมว่าอตุโล ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด พระอาจารย์ดูลมีอายุได้สามสิบปีท่านแปรยติอุปสมบทเป็นพระภิกษุในฝ่ายธรรมยุติกนิกายที่วัดสุทัศนารามจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีพระมหารัตน์เป็นพระอุปัชฌาย์พระศาสนดิลกเสนชิตะเสโนเจ้าคณะมณฑลอุดรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ เมื่อแรกบวชได้ปฏิบัติกรรมฐานกับหลวงปู่แอกวัดคอโคซึ่งอยู่ชานเมืองสุรินทร์ท่านก็ภาคเพียรปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจนครบไตรมาสโดยไม่ลดละแต่ก็ไม่ปรากฏเห็นผลอันใดแม้แต่น้อยนอกจากนี้ยังใช้เวลาที่เหลือท่องบนเจ็ดตำนานบ้างสิบสองตำนานบ้างแต่ไม่ได้ศึกษาพระวินัยแต่อย่างใด ท่านเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีพยายามมุมานะศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมอย่างเต็มกำลังความสามารถจนกระทั่งประสบผลสำเร็จคือสามารถสอบไล่ได้ประกาศนียบัตรนักธรรมชั้นตรีนวกะภูมิ เป็นรุ่นแรกของจังหวัดอุบลราชธานีและยังได้เรียนบาลีไวยากรณ์มูลกระจายจนสามารถแปลพระธรรมบทได้ เมื่อครั้งที่หลวงปู่มั่นได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบูรพาจังหวัดอุบลราชธานีหลวงปู่ดูลกับพระอาจารย์สิงห์ขันธยาคโมสองสหธรรมิกพากันไปฟังเทศนาของพระอาจารย์มั่นเป็นประจำทำให้เกิดความซาบซึ้งอย่างถึงใจ คำพูดแต่ละคำล้วนประกอบไปด้วยอรรถธรรมซึ่งท่านไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนยิ่งทำให้หลวงปู่ดูลมีความสนใจใคร่ประพฤติปฏิบัติทางธุดงคกรรมฐานมากขึ้นทุกที ครั้นออกพรรษาแล้วพระอาจารย์มั่นได้ออกธุดงค์หลวงปู่ดูลจึงตัดสินใจออกธุดงค์ติดตามพระอาจารย์ไปท่านปฏิบัติตามแนวทางและปรารภความเพียรอย่างอุกฤษแรงกล้าปฏิบัติตามคำอบรมสั่งสอนของท่านปรมาจารย์อย่างไม่ลดละจนแสงแห่งพระธรรมก็บังเกิดขึ้นแก่จิตใจรู้ชัดว่าอะไรคือจิตอะไรคือกิเลสจิตปรุงกิเลสหรือกิเลสปรุงจิตและเข้าใจสภาพเดิมของจิตที่แท้จริงทั้งรู้ได้ว่ากิเลสส่วนไหนละได้แล้วและส่วนไหนยังละไม่ได้ ท่านเป็นผู้มีอุปนิสัยเยือกเย็นพูดน้อยสงบอยู่เป็นนิจมีวรรณะผ่องใสจิตใจใฝ่ในความวิเวกท่านประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีงามของศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนตลอดมาเป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างแท้จริงได้บำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่นอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ธรรมโอวาทพระราชวุฒาจารย์หลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบูรพารามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์พระวิปัสสนาจารย์สายอีสานที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากสาธุชนเป็นอย่างมากท่านว่าไฟมันทำตามหน้าที่ของมันธรรมะไม่ได้ช่วยใครในลักษณะนั้นหมายความว่าความอันตรธานความวิบัติความเสื่อมสลายความพลัดพรากจากกันนั้นสิ่งเหล่านี้มีประจำโลกอยู่แล้วทีนี้ผู้มีธรรมะเมื่อประสบกับภาวะเช่นนั้นแล้วจะวางใจอย่างไรจึงไม่เป็นทุกข์อย่างนี้ต่างหากไม่ใช่ธรรมะช่วยไม่ให้แก่ไม่ให้ตายไม่ให้หิวไม่ให้ไฟไหม้ไม่ใช่อย่างนั้น นับตั้งแต่หลวงปู่ดูลย์เข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ท่านก็มุ่งมั่นสู่การปฏิบัติบำเพ็ญธรรมอย่างยิ่งยวดเพื่อให้หลุดพ้นจากห้วงแห่งโอคะยุติการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเป็นชาติสุดท้ายตลอดเวลาที่ดำรงตนอยู่ในเพศพรหมจรรย์ปฏิปทาศีลาจารวัตรของหลวงปู่ดูลย์ไม่เคยบกพร่องจากแนวทางธรรมเป็นแบบอย่างที่ภิกษุสงฆ์ควรดำเนินตามรอยที่ท่านได้ปฏิบัติเอาไว้แล้วตลอดชีวิตของท่านแม้หลวงปู่ดูลย์จะเป็นพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงทรงอยู่ในศีลในธรรมทุกขณะจิตบริสุทธิ์สะอาดทั้งกายวาจาใจครั้นนั้นท่านก็ยังหนีกรรมไม่พ้นหลีกเลี่ยงจากเจ้ากรรมนายเวรไปไม่รอดเมื่อถึงวาระต้องชดใช้กรรมก็ต้องเผชิญกับผลแห่งกรรมนั้น ครั้งนั้นหลังออกพรรษาแล้วหลวงปู่ดูลย์ก็ออกจากสำนักป่าหนองเสม็ดเพื่อจาริกธุดงค์การเดินธุดงค์ครั้งนี้มีสามเณรสองรูปติดตามไปด้วยคือสามเณรทอดและสามเณรโชติหรือหลวงปู่โชติคุณสัมปันโนเจ้าอาวาสวัดวชิราลงกรณ์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เส้นทางธุดงค์ซึ่งหลวงปู่ดูลย์มุ่งหน้าไปนั้นคือตามเทือกเขาพนมดงรักไปบรรจบกับเขาพระวิหารเส้นทางนี้ผ่านป่าเขาอันเป็นดงลึกมีชุมชนหมู่บ้านเล็กๆอยู่ประปรายในรายทางและอยู่ห่างกันไกลพื้นที่ซึ่งเป็นป่าเขาราวไพรตลอดเส้นทางเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าชุกชุมโดยเฉพาะเป็นถิ่นที่อยู่ของสัตว์ร้ายมีอันตรายเช่นเสือหมีช้างป่าการเข้าไปในพื้นที่ที่มีสัตว์ร้ายเพ่นพ่านหากินทำให้เกิดความระมัดระวังเป็นพิเศษสติควบคุมจิตไม่ให้แส่สายออกไปข้างนอกถึงยามค่ำคืนเมื่อหยุดยั้งปักกลดพักกลางป่าซึ่งแยกย้ายอยู่ห่างกันพอสมควรที่พึ่งของพระเณรที่ถือธุดงค์เป็นวัดก็คือการภาวนาเจริญสมาธิพักผ่อนน้อยปฏิบัติมากจิตได้รับการอบรมฝึกฝนให้องอาจกล้าหาญมีสติแนบแน่นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก วันหนึ่งเป็นเวลากลางวันขณะกำลังเดินอยู่กลางป่าอันสงัดโดยมีหลวงปู่ดูลย์เดินนำหน้าสามเณรทอดและสามเณรโชติเดินตามหลังทันใดนั้นก็มีควายป่าตัวหนึ่งวิ่งออกจากป่า มันตรงรี่เข้ามาทางพระธุดงค์และสามเณรสามเณรทอดและเณรโชติเห็นควายป่าตัวใหญ่ตรงบึงตะบึงห่อเข้าใส่ก็ตกใจสุดขีดต่างวิ่งเข้าหาต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณนั้น แล้วก็ปีนป่ายหลบหนีภัยอันตรายขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เหลือแต่หลวงปู่ดูลรูปเดียวที่ยืนจังก้าเผชิญหน้ากับอันตรายจากควายป่า ควายป่าตัวนั้นประหนึ่งมีความโกรธแค้นอาฆาตต่อหลวงปู่ดูลย์อย่างรุนแรงเกรี้ยวกราดมันโถมเข้าขวิดท่านด้วยคมเขาอันโค้งงอเต็มเหนียวร่างของหลวงปู่ดูลย์ถึงกับกระเด็นล้มกลิ้งบริขารของท่านอาทิกลดและบาดกระจัดกระจายไปคนละทิศละทางการจู่โจมของควายป่าไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นมันยังไล่ตามท่านขวิดเข้าไม่ยั้งกระหน่ำซ้ำเติมบทขยี้หมายจะให้ร่างของหลวงปู่ดูลย์แหลกยับคาคมเขาเช่นนั้นหากด้วยบุญบารมีของหลวงปู่ปลายเขาอันแหลมคมของพญากาสรมิได้ทิ่มแทงถูกร่างของท่านแม้แต่ครั้งเดียวหากปลายเขาแทงเข้าซอกแขนซอกขาลื่นถลายผ่านความหนาของร่างกายไปหมดควายป่าจู่โจมหลวงปู่ดูลย์อยู่นานกว่าจะสงบและผละออกไป วิ่งยาวๆลับหายไปในราวป่า สามเณรทั้งสองเมื่อคลายจากอาการตกใจจึงรีบไต่ลงมาจากต้นไม้ด้วยอาการลนลานเข้ามาดูอาจารย์ของตนปรากฏว่าท่านไม่ได้รับอันตรายร้ายแรงแต่อย่างใดมีเพียงจีวรที่ฉีกขาด การที่ควายป่าบ้าคลั่งจู่โจมทำร้ายหลวงปู่ดูลย์ครั้งนั้นหลวงปู่กล่าวสั้นๆแต่เพียงว่าควายป่าตัวนั้นกับท่านมีกรรมพัวพันต่อกันและกรรมนั้นได้สิ้นสุดยุติแต่เพียงเท่านี้เพราะท่านไม่ถือโทษโกรธเคืองอโหสิกรรมให้ทุกประการทั้งยังแผ่เมตตาให้ได้รับความชุ่มเย็นผ่อนคลายจากความเร่าร้อนของโทสะตลอดไป กิเลสโทสะอันเนื่องจากความโกรธความอาฆาตแค้นที่ฝังอยู่ในใจใครก็ตามคือสายใยแห่งวิบากที่จะติดตามไปทุกภพชาติและเป็นการจองเวรด้วยอกุศลมูลคือรากเหง้าแห่งความชั่วการแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาอย่างไม่มีวันจบสิ้นคือการสืบทอดกรรมระหว่างกันมาเกิดใหม่ร่วมชาติเมื่อใดกรรมนั้นก็จะชักนำพาให้ต้องมาจองล้างจองผลาญทำลายซึ่งกันและกันให้ได้พบแต่ความวินาศย่อยยับจงแผ่เมตตาและอโหสิกรรมให้แก่ผู้ที่เป็นศัตรูของท่านเสียเถิดเพราะนั่นคือวิธียุติอกุศลกรรมให้หมดสิ้นไป หลวงปู่ดูลย์อตุโลท่านได้มรณภาพลงอย่างสงบเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบหกด้วยสิริอายุเก้าสิบหกปีหกสิบสี่พรรษา